กาลครั้งหนึ่ง พระนางมาคันธิยา ซึ่งเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าอุเทน เจ้าผู้ครองนครโกสัมพี พระนางได้ผูกอาฆาตในพระศาสดา ถึงกับให้ค่าจ้างแก่ชาวเมืองที่เป็นทาสและกรรมกร เพื่อให้ด่าให้บริภาษพระบรมศาสดา ผู้เสด็จเข้าไปสู่ภายในพระนคร ไล่ให้หนีไป พวกคนมิจฉาทิฏฐิผู้ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย ก็ติดตามด่าพระบรมศาสดา ด้วยถ้อยคำสำหรับด่า 10 อย่าง เช่น เจ้าเป็นโจร เจ้าเป็นพาล เจ้าเป็นบ้า เป็นต้น พระอานนท์ฟังคำนั้นแล้ว ได้กราบทูลพระบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชาวเมืองเหล่านี้ย่อมด่า ย่อมบริภาษพวกเรา พวกเราจะไปในที่อื่นจากที่นี่ พระบรมศาสดาตรัสถามว่า เราจะไปที่ไหน อานนท์ พระอานนท์กราบทูลว่า ไปเมืองอื่นพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสถามอีกว่า เมื่อพวกมนุษย์ในเมืองนั้นด่าอีก เราจักไปในที่ไหนกันอีกเล่า อานนท์ พระอานนท์ก็กราบทูลว่า พวกเราก็หนีไปเมืองอื่นแม้จากเมืองนั้นๆ แต่พระบรมศาสดาทรงให้ข้อคิดว่า การอดทนต่อถ้อยคำที่คนทุศีลเป็นจำนวนมากด่านั้น เป็นภาระของเรา เพราะเราเป็นเช่นกับช้างตัวก้าวลงสู่สงคราม ต้องอดทนต่อลูกศรที่พวกข้าศึกยิงมาจากทิศทั้งสี่ แล้วทรงแสดงธรรมว่า เราจักอดกลั้นถ้อยคำล่วงเกิน ดังพญาช้างอดทนต่อลูกศร ซึ่งยิงมาจากแหล่งธนูในสงคราม เพราะคนเป็นอันมากเป็นผู้ทุศีล ในหมู่มนุษย์ผู้ใดอดกลั้นถ้อยคำล่วงเกินได้ ผู้นั้นชื่อว่าฝึกตนแล้ว ย่อมเป็นผู้ประเสริฐที่สุด ม้าอัสดรก็ดี ม้าอาชาไนยก็ดี ม้าสินธพก็ดี พญาช้างกุญชรก็ดี ตัวที่ฝึกแล้วจัดเป็นสัตว์ประเสริฐ แต่มนุษย์ผู้ฝึกตนเองได้แล้วเป็นผู้ประเสริฐกว่าสัตว์เหล่านั้น และพระบรมศาสดาตรัสห้ามว่า อานนท์ เธออย่าคิดเลย คนเหล่านั้นจักด่าได้เพียง7 วันเท่านั้น ในวันที่7ก็จักเงียบไปเอง เพราะว่าอธิกรณ์ซึ่งเกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่เกิน7 วันก็จบ เพราะฉะนั้นเรื่องบางอย่างก็ต้องรอเวลาและต้องใช้ความอดทน เมื่อความจริงปรากฏทุกอย่างก็จบ สาระธรรมจากธรรมบทภาค2เรื่องพระนางสามาวดี พระมหาวัชระเชยรัม ติคนาโน